ผมเชื่อว่างานนี้คงไม่มีอะไรนะก็เป็นอาจจะเป็นเพียงแค่การประลองกำลังกันภายในเท่านั้นแต่คงไม่ ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำหรอกครับนะครับดังนั้นคนที่ จะสั่งให้คนไปค้นบ้านผบตรรองผบตรเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ใช่ไหม นั่นก็เป็นการใหญ่ชนใหญ่อะ ประชาชนก็ได้ประโยชน์ถ้าเขาไม่สูเอียกันนะผมอ้าวกล้าพูดฟันตรงๆนี้แล้วว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่เรื่องนี้นะครับ
เมื่อเช้านี้มีข่าวการบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กค่ะ เนื่องจากว่าลูกน้องมีลูกน้อง ห้าหกคนเนี่ย มีเส้นเงินที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้คะ
ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรนะตำรวจก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องพัวพัน วันนี้ตำรวจแต่ละนายนะกว่าจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยเราก็รู้ว่าต้อง วิ่งหาเงินส่งนายกันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ มีส่วนน้อยมากที่เติบโตด้วยฝีมือ ดังนั้นแต่ละคนก็ล้วนแต่มีแผล นั้นจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกหรอก แต่ที่มันจะแปลกคือ มันจะยอมจนมุมกันได้ง่ายๆเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ยาก นะ นะแต่ผมเชื่อว่างานนี้คงไม่มีอะไรนะก็เป็นอาจจะเป็นเพียงแค่การประลองกำลังกันภายในเท่านั้น แต่คงไม่ ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำหรอกครับ ก็แค่ว่าต่างคนต่างรู้รู้กันนะครับ <laughs> รู้กันดีกว่านะเดาๆว่างั้นดีกว่านะไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ
พี่มาร์คบอกว่ามีการประลองกำลังภายในเนี่ยเหมือนกับที่หลายๆคนเขาวิจารณ์กันไหมว่ามันเป็นเกมเตะตัดขาเพื่อชิงเก้าอี้ผบตร
มันมีส่วน น่าจะมีส่วนอยู่แล้วนะแต่เราก็รู้แล้ววันนี้ใครเต็งหนึ่งใครเต็งสอง นะใครไม่อยู่ในโผ ชาวบ้านเขายังรู้เลย ใช่ไหม แล้วที่เขาเดาๆกันมันก็ไม่น่าจะผิดหรอกมันก็ไปตามนั้นนั่นแหละ นะครับ วันนี้สังคมมันสื่อสารกันรวดเร็วมาก นะมีการคุยกันทั้งหน้าไมค์หลังไมค์มีลายกงลายกลุ่ม นะในลายกลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ย ก็เต็มไปด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ คนเหล่านี้นะบางทีไม่มีที่พูด ก็อาศัยมาพูดลงในลายกลุ่ม นะลายกลุ่มก็ หลังจากคำพูดที่อยู่ลงไปในลายกลุ่มเนี่ย ไม่เกินห้านาทีมันจะไปทั่วประเทศ มันก็จะไปกลุ่มอื่นเพราะแต่ละคนเนี่ย นะครับ มันไม่มี มันไม่ได้มีสมาชิกกลุ่มเดียวเนี่ย ใช่ไหมครับอันนั้นมันก็ยากที่จะเล่าว่าคนนี้ก็แชร์มึงก็แชร์ไปกูก็แชร์มาแชร์ไปแชร์มาแล้วส่งเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะไลน์เนี่ยจะเป็น เครื่องมือในการสื่อสาร พี่รับข่าวได้เร็วสุดก็เลือกจากไลน์เนี่ยนะมันมาทางไลน์ก่อนบางทีมันมาก่อนก่อนข่าวออกอีก ใช่ไหม นะครับเรื่องนี้มันมีข่าวตั้งแต่ ก่อนหน้านะแต่ว่าโอเคเรายังหลับอยู่ ใช่ไหมครับมันก็ตื่นขึ้นมาก็ดูข่าวเปิดมันก็เห็นข่าวนี้ทันที
อืม
แต่เชื่อนะว่า
แต่ว่า
อ่ะเอาเลยว่าถามมา
เมื่อเมื่อเช้าบิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็ตัวแกเองก็ไม่ได้ชิงตำแหน่งในรอบนี้
คือจริงๆแกก็เป็นแคนดิเดตนะหนึ่งในสี่นะครับจริงๆแกอาวุโสอันดับสองซะด้วยซ้ำ ใช่ไหม อ่าแต่ว่าแกบอกแกไม่ได้ชิงเพราะแกคงรู้ตัวเองนะว่าไม่ได้อยู่ใน list นะครับคนที่อยู่ใน list ก็มีอยู่อาจจะเป็นคนอื่นเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าแกมีส่วนได้เสียไหมมีสิครับ เพราะตำรวจ คนที่ ขึ้นเป็นผบตรคนต่อไปเนี่ย มันมีผลต่อตำแหน่งผบตรคนถัดมานะ ใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับว่า มันจะเป็นเสนอด้วยผบตรคนเก่า ซึ่งตามระเบียบตำรวจพรบใหม่พรบเก่าเนี่ยก็งงๆอยู่เหมือนกันนะแต่ที่แน่ว่า
อืม
ใครเป็นผบตรเนี่ยมันมีความสำคัญมากต่ออนาคตของลูกน้อง ของคนที่ต่อไปนี่แม้กระทั่งการวางตัวทายาท ใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าคนเบอร์หนึ่งขึ้นมันก็จะมีผลต่อคนที่อยู่ในสายเบอร์หนึ่งแต่ถ้าเบอร์สองขึ้นมันก็มีผลในสายเบอร์สอง ใช่ไหม
อืม
นั้นก็ต้องดูว่าใครขึ้นมาแล้วมีประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดคนนั้นก็จะเชียร์คนนั้นใช่ไหมแล้วก็สกัดอีกคนนึงอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติวันนี้ระบบคุณธรรมบ้านเรามัน มันถูกทำลายไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นระบบ คุณธรรมอ่ะ ระบบอาวุโสเองก็ ก็ บางทีก็เอามาถูกเอามาอ้างบางทีก็เอาเป็นข้อยกเว้น ใช่ไหม เออก็เลยมีเรื่องของดุลพินิจเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็เลยยากที่จะเราจะคาดหวังอะไรได้
คือมองว่า
นะแต่วันนี้เราถึงจุดที่เสื่อมสุดแล้ว
เรื่องนี้ก็มีส่วน
อ่า สังคมเนี่ย อ่าอะไรนะ
เรื่องของ เก้าอี้ผบตรก็มีส่วน มีความเป็นไปได้
มันมีดิ เราก็เห็นอยู่ว่าในบรรดาแคนดิเดตเนี่ย ก็ล้วนเนี่ยมี ลูกน้องในสายการบังคับบัญชา ใช่ไหมครับเราต้องเห็นตั้งแต่คดีส่วย นะครับส่วยมันก็มาสายต่อสายไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปชนข้างบนอยู่ดี
อืม
ใช่ไหมครับเรื่องส่วยทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ว่าจะส่วยหวยส่วยบอลส่วยออนไลน์ส่วยรถบรรทุก นะครับนะมันก็ อยู่ที่ว่าหน่วยงานไหนเป็นคนเก็บส่วยอะไร แล้วส่งไปที่ไหนนะมันก็ไล่ไล่ไปก็มันก็ไปชนข้างบนหมดอะไรครับ เออดังนั้นมันก็ อ้าวไอ้สายนี้ สืบไปเรื่อยๆนะมาโดนกูเอากูเอามึงมั่งอะไรเงี้ย นะกูก็ไปชนมึงมั่งงั้นท้ายสุดก็จบด้วยการเอ้ย ลบกันเล็กทั้งคู่นะเว้ย
อืม
นะถ้าร่วมมือกันก็ใหญ่ทั้งคู่
อีก
แต่ก็ดีนะถ้าเกิดว่าระดับรองผบตรยังถูกค้นบ้านได้นะมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นนิมิตหมายอันใหม่นะที่ ว่าจากตอนนี้เป็นต้นไปนะ ใหญ่แค่ไหนก็ ก็หนีไม่พ้นเงื้อมือกฎหมาย เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมันพังพินาศไปแล้ว นะครับมันยากที่ประชาชนจะเชื่อถือได้ ไม่รู้ว่าจะพึ่งพิงใคร นะครับมันก็ แต่ว่ามันก็พัฒนาการของตัวมันเองนะ มาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ย นะ ก็มันคงจะเหมือนกับอะไรนะช่วงจุดต่ำสุด แล้วมันก็เป็นจุดที่เริ่มต้นนะครับพอจุดสูงสุด มันก็ต้องมีจุดที่ตกต่ำใช่ไหมมันก็เป็นไซเคิลแบบนี้อยู่แล้วในเกือบจะทุกวงจรนะไม่ใช่แค่ระดับตำรวจบ้านเรามันระดับโลก มหาอำนาจของโลกบางทียังมีจุดสูงสุดจุดต่ำสุด แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน นะขึ้นมาใหม่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
นั้นประเด็นนี้ คือตรงการตำรวจเนี่ยมันเน่าเหม็นมามานานมากแล้วนะครับนะ เราก็คงรู้อยู่ว่า มันน้อยมากที่จะหาตำรวจดีๆ ที่เจริญเติบโตมาเพราะฝีมือนะ ส่วนใหญ่ก็มีระบบเส้นสายแล้วก็มีส่วนพัวพัน นะครับถ้าเกิดว่า ตำรวจระดับสูงเนี่ยไม่มีส่วนพัวพันนะประเทศเรามันคงจะสงบร่มเย็นเหมือนกับหลายๆประเทศนะ แต่วันนี้นะครับนะ มันก็มีเรื่องของสวยเรื่องบอลเรื่อง หวยเรื่องของเถื่อน เรื่องขนคนงานเถื่อนทุกอย่างนะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐนะไม่มีส่วนรู้เห็นนะมันทำไม่ได้หรอก ดังนั้นตำรวจตัวเล็กๆเนี่ย มันจะไปมีน้ำยาอะไรถ้า ตัวใหญ่ไม่ไฟเขียว ใช่ไหมครับนั้นก็รู้ว่ามีตำรวจเราก็มีการแบ่งโซนกัน
อืม
มีโซนนิ่งกันว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนก็เป็นเขตสัมปทานส่วนตัวก็จะไม่พยายามไปลุกล้ำกัน นะครับก็แบ่งพื้นที่หากินกัน ไอ้ตำรวจดีๆมันก็มีนะแต่มันก็พูดไม่ออก แล้วก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะพูดอะไรได้มั้งก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตารับกรรมแล้วก็หลายท่านทนไม่ไหวก็ลาออกจากราชการไป หลายท่านเนี่ยไม่มีที่ไปก็อาจจะต้องตามน้ำ นะมันก็เลยเน่าเหม็นแบบนี้นะลองดูในวงการ ศรีกากีบ้านเราเนี่ย นะมันไม่เคยมีเรื่องที่มันใสสะอาด ใช่ไหมมันมีแต่ข่าวเช้าโชว์มาโดยตลอด นะแต่ว่าการลงโทษอย่างรุนแรงเด็ดขาดมันไม่มีอ่ะ มันไม่เหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโอ้โหโทษมันหนักมาก แต่บ้านเราเนี่ยมันจะเหมือนกับพยายามช่วยเหลือกันนั้นมันจึงจะทำให้ประชาชนอดสงสัยไม่ได้หรอกว่า ตัวใหญ่มีส่วนรู้เห็น
อีกประเด็นหนึ่งก็คือสังคมเขาก็มองกันว่าอ่าเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำแต่คดีใหญ่ๆเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยเรื่องหัวประมูล เรื่องเว็บพนันคือปราบสวยปราบเว็บพนันปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบออนไลน์ต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยมีมีเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลนักการเมือง สังคมมองว่าเป็นการเอาคืนอะพี่มาร์คมองยังไงบ้างเหมือนกันไหม
ผู้อิทธิพลนักการเมืองเนี่ย
คิดเหมือนกันไหม
นะมันจะจะเป็นผู้อิทธิพลไม่ได้ ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ สนับสนุน ชาวบ้านมันจะไปมีฤทธิ์มีเดชอะไรล่ะครับ
อืม
ซ่ามาถูกจับกุมถูกดำเนินคดีก็เสร็จหมดแล้วครับ แต่ปัญหาที่เกิดผู้มีอิทธิพลขึ้นมาก็ว่าอะไรเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่รัฐสนับสนุนให้ท้ายคอยปกป้องคุ้มครองไง ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นวันนี้ไอ้เรื่องมีเมื่อมีการเรื่องสวยเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ถ้าสืบสาวจริงๆเนี่ยมันก็ถึงถึงตัวใหญ่อยู่แล้วล่ะวิธีที่จะไม่ถึงก็ต้องตัดตอน หรือต้องหยุดยั้งสกัดว่าเฮ้ยสอบได้แค่ไหนนะถ้าไปเรื่อยๆมันถึง ถึงตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ เออดังนั้นจะมีใครยอมนะครับ ในเมื่อมีอิทธิฤทธิ์มากมายขนาดนั้นเขาก็ไม่ยอมให้ไปถึงเขาหรอกเขาก็ต้องตัดตอนก่อน นะท้ายสุดก็ต้องเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการต่อรอง
อืม
เราจะ ใหญ่ด้วยกันหรือว่าจะพังด้วยกันนะครับ สรุปนะไม่มีใครหรอกที่จะพังไปด้วยกันนะ ก็อาจจะแค่ให้ ถึงจุดหนึ่งแล้วก็ ไม่มีอะไรในกอไผ่ นะผมอ้าวกล้าพูดฟันตรงๆนี้แล้วว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่เรื่องนี้นะครับ ท้ายสุดก็คนเราก็ไม่เจออะไรอยู่ดี แล้วคนระดับนี้นะจะให้คนแล้วมาเจอตกมาตายเรื่องง่ายๆกันนี้มันมันไม่ได้นะครับงานนี้ก็แค่เป็น ให้เป็นข่าว นะประชาชนได้เห็น นะก็เป็นเรื่องดีนะผมว่าประชาชนได้เห็นนะ แต่มันไม่มีจุดจบหรอกครับ หลายๆคดีเดี๋ยวพอมีเรื่องใหม่มาเรื่องเก่าก็เงียบ วันนี้ตั้งแต่เรื่องคุณทักษิณนะครับนอนโรงพยาบาลนี่ก็เงียบใหม่ๆคนก็ตามอยู่ไม่กี่วันใช่ไหม ตอนนี้ไม่รู้คุณทักษิณผ่าตัดไปกี่แผล จะดูอีกกี่วันก็ไม่มีใครรู้ละ มาเรื่องกำนันนกมาเอาตอนนี้กำนันนกไปถึงไหนแล้วสืบถึงใครแล้วก็เงียบหายไปครับ
อืม
นะไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเพราะข่าวไม่เป็นที่สนใจประชาชน นะก็งบไม่ทำกัน นะมารู้อีกทีก็สายไปแล้วประชาชนทำอะไรไม่ได้ละ อ่าพอหลังกันไอ้ข่าวกำนันนกมาก็มีข่าวไอ้เอ็มไปแล้วใช่ไหมเอ็มฆ่าลูก มันก็มีข่าวใหญ่ๆมันกลบไปเรื่อยนะเชื่อว่างานนี้ข่าวไอ้เอ็มเนี่ยเงียบไปแล้วก็มีข่าว
ค่ะ
คนบ้านบิ๊กโจ๊กนี่มาแล้วเดี๋ยวเอาวันนี้ ผมเชื่อวันนี้ทั้งวันน่ะ ก็คงจะวุ่นวายนะ ก็อาจจะต้องออกคลิปพี่ไวหน่อยนะเพราะเดี๋ยวมันจะล้าสมัยนะอย่าให้ออกเช้านี่นะ เออ
แล้ว
แล้วก็
คิดว่าส่วนส่วนของลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่บอกว่ามีการพัวพันกับเว็บพนันกับอ่า call center อย่างเงี้ยเชื่อไหมว่ามีการพัวพันจริงๆเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขาก็อยู่ในหน่วยที่มีการปราบปรามในเรื่องนี้
ก็เชื่อดิทำไมจะไม่เชื่อล่ะ
เชื่อว่า
ใช่ไหมตำรวจพูดอะไรนะ นะ นะไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ถ้ามีตำรวจถูกกล่าวหานะคนเชื่ออยู่แล้วนะ นะครับ คือไอ้เรื่องส่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องคู่กับตำรวจ มีส่วนพัวพัน นะครับการจับ อาจจะจับเพียงแค่ขู่หรือเปล่าก็เห็นอยู่เวลามีการโยกย้ายตำรวจเนี่ย ก็จะมีการบุกทลายบ่อน ใช่ไหมมีผู้กำกับมาใหม่ก็มีการบุกทลายบ่อนก็แสดงว่าผู้กำกับคนเก่ามันปล่อยให้มีบ่อน ปล่อยคนใหม่มาจับ ก็เพื่อจะ บอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลามึงต้องจ่ายส่วยถูกคนแล้วนะ อ้าวพอไอ้ตำรวจนี่ย้ายไปไอ้คนใหม่มันก็ทลายบ่อนเห็นไหม ก็คือตอนกูจับมึงวันแรกให้รู้ว่ามึงต้องจ่ายถูกคนนะเว้ย แล้วเดี๋ยวพอกูไปแล้วไอ้คนใหม่มามึงก็เคลียร์ถูกคนนะ ถ้ามึงไม่เคลียร์ถูกคนนะกูก็บุกทลายมึงก็แค่นั้นเอง เออเออมันก็เป็นเรื่องระบบนี้เป็นเรื่องปกติอ่ะ อ่าไอ้พัวพันมันพัวพันแต่ว่าใครมันทำได้เนียนกันไหนสมัยนี้นะมาตรวจเส้นทางการเงินเนี่ย มันก็เจอแต่ตัวเล็กๆมันไม่มีตัวใหญ่คนไหนเราโง่ที่แม่งจะมารับให้โอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยไม่มีทางหรอกครับแล้วยิ่งมาแบบนี้มาตรวจเส้นทางการเงินเนี่ย ก็เพียงแค่อะไรเพื่อให้เป็นข่าว แต่ผู้เป็นข่าวเสียหายไปแล้ว นะผู้กระทำก็อาจจะได้ประโยชน์ไปแล้ว นะก็แค่แสดงพลังใส่กันเท่านั้นเอง ผมไม่เชื่อหรอกงานนี้ก็ไม่มีไม่มีไม่มีจับใครไม่ได้หรอก หรือจะได้ก็ได้ตัวเล็กๆต้องหาแพะมาสังเวย นะครับ นะแต่เจ้าหน้าที่ใหญ่ๆยากมากนะที่จะสาวไปถึงตัว พวกนี้มันเป็นขบวนการกันอยู่แล้ว นะก็เดาว่าเลยนะว่า
อืม
ไม่มีอะไร วันนี้มันเละขนาดนี้แล้วเนี่ยพวกเราก็ได้แต่ดูนะครับก็ดูวิวัฒนาการไปดีนะผมว่านะระดับรองผบตรยังถูกบุกค้นบ้าน นะครับดังนั้นคนที่
อืม
จะสั่งให้คนไปค้นบ้านผบตรรองผบตรเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ใช่ไหม นั่นก็เป็นการใหญ่ชนใหญ่อะ ประชาชนก็ได้ประโยชน์ถ้าเขาไม่สูเอียกันนะ ก็อยากดูเหมือนกันครับว่าจะมีตำรวจคนไหนที่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีแผลบ้าง ก็เห็นอยู่ว่าวันนี้ ตำรวจที่วิ่งเต้นล้วนแต่โตไวตำรวจที่ไม่วิ่งเต้นก็ถูกดองอยู่อ่ะ อันนั้นผมก็เชื่อในตำรวจระดับสูงในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแผล นะครับ รูปหน้าปากจมูกมันถึงคดีมันส่วนใหญ่ไม่ค่อยจบ เพราะว่าถ้าล้วงลึกไปถึง ถึงคนอื่นเขาก็เอาต้องเอาคืนน่ะมันก็ไปได้แค่จุดหนึ่งเท่านั้นครับ แต่ก็ได้แค่ระดับล่างๆแถวแถวรากฝอย นะครับไม่ถึงรากแขนงซะด้วยซ้ำนะเพราะถ้าปล่อยถึงรากแขนงแน่นอนมันไปถึงลำต้นแน่ใช่ไหมฉะนั้นก็จะสกัดกันแถวแถวรากฝอยนั่นแหละ หรือว่าปลายปลายรากแขนง นะครับมาถึงรากแก้วหรือลำต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก
พอบอกว่าลูกน้องพัวพันแล้วมองว่าบิ๊กโจ๊กเหรอคะ
คือทุกคนมันก็มีลูกน้องอะนะลูกน้องก็มีทั้งชั่วทั้งดี ใช่ไหมครับบางทีก็ลูกน้องชั่ว แต่มันก็คือลูกน้องอะไม่เลี้ยงก็ไม่ได้นะใช่ไหมครับ อ่าไม่เลี้ยงมันก็ไม่ได้แต่มันไปเป็นลูกน้องคนอื่น มันก็จะเป็นภัยกับตัวเอง บางทีก็ต้องมีทั้งลูกน้องดีลูกน้องชั่วปะปนกันไป นะครับแต่อันนี้มันอยู่ที่ว่าเราควบคุมดูแลได้ดีขนาดไหน นะครับ นะผมไม่เชื่อหรอกว่าตำรวจ ระดับสูงในบ้านเราเนี่ย จะไม่มี ส่วนรู้เห็นในเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายในประเทศนี้วันนี้ชาวบ้านยังรู้อ่ะ แล้วตำรวจไม่รู้ได้ไงครับใช่ไหม มันเลยกลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ไง เออ ก็เราก็ทำใจว่าจะรอว่าเมื่อถึงเมื่อไหร่ถึงเวลาที่มันถึงจุดที่มันเสื่อมสุดๆละ ซึ่งถึงเวลาที่ต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ มันอาจจะใกล้แล้วก็ได้นะ เพราะตอนนี้ถามว่ามีใครเชื่อใจตำรวจไหมล่ะ หลายคดีดังๆอ่ะมันก็ไม่เห็นมีอะไรใช่ไหม มันมีพิรุธชาวบ้านเขาไม่ได้โง่ แล้วคนบนโลกออนไลน์เนี่ยวันนี้ก็เป็นนักวิเคราะห์ชั้นเซียนกันทั้งนั้นอ่ะวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมาใช่ไหมครับ นะมันก็เกิดเป็นการตกผลึกทางความคิด นะครับ มันถึงมีพวกอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะที่วันนี้ พูดอะไรทีก็กระเทือนไปทั้งประเทศอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะคนเหล่านี้นะกว่าจะขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ย เขาก็ต้องรู้ต้องเห็นอะไรมาเยอะแยะนะใช่ไหมครับ สมัยก่อนนะโอเคมันไม่มีโลกออนไลน์นะมันก็มันก็ มันก็ไม่ดังขนาดนี้หรอกแต่วันนี้พอมันมีโลกออนไลน์ไปเนี่ยประชาชนเนี่ยมันเป็นเครือข่ายเป็น network
อืม
ข่าวสารทั้งหมดมันถึงกันหมด พูดได้ไม่พูดไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับดังนั้นแต่ว่าถึงแม้จะพูดในที่สาธารณะไม่ได้เขาก็มีที่ลับในการคุยกัน นะพอถึงเวลานะพอมีบางคนรู้เนี่ยเขามีช่องทางเขาก็เอามาพูดขยายผลนะ นะพูดตรงไม่ได้ก็พูดอ้อม ใช่ไหมมันก็เดาเดาได้อยู่แล้ว นะใช่ไหม วันนี้พวกเราเผลอๆเนี่ยที่เราสัมภาษณ์พี่เราก็รู้คำตอบอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่พูดไม่ได้ก็เลยหาเรื่องมาสัมภาษณ์เพื่อที่จะ ให้ให้มันอะไรตีวงให้แคบลงบีบบีบวงให้แคบลงว่าเรื่องราวความเป็นมาเรื่องนี้มัน ส่งผลอะไรใช่ไหม
สืบสวนสอบสวนขยายผลนะครับดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตามปกติ
ขยายผลจากเรื่องอะไรครับท่าน
จากเมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ เอาเราทางชุด ที ซี ที ตลเนี่ยได้มีการจับกุมผู้ต้องหาในคดีการพนันออนไลน์และฟอกเงิน นะครับเว็บไซต์ Betflix นะฮะและเครือข่ายอีกสิบสองเว็บนะครับ โดยผู้ต้องหาในตอนนั้นเราจับได้สามคน นะฮะแล้วก็จากข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนหลังจากการจับกุมนะครับ เป็นข้อมูลทาง เทคนิควิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ข้อมูลจากการธนาคารนะครับ เราก็สามารถมาขยายผลจับ ออกหมายจับนะครับผู้กระทำความผิดเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสาม คน
อ่าสามบวกยี่สาม
จากเดิมสามก็เป็นยี่สิบหกคนผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ และในยี่สิบสามคนเนี่ย เป็นข้าราชการตำรวจนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้แปดคนครับ ในครั้งนี้นะครับ
เกี่ยวข้องที่ว่าตำรวจแปดท่านเกี่ยวข้องเนี่ยลักษณะเป็นเป็นเจ้ามือหรือเป็นคนรับแทงหรือว่ามีเส้นเงินจากคนอื่นมาหา
คือเอาอย่างนี้นะครับในการกระทำผิดของผู้ต้องหากลุ่มนี้นะฮะ มีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับมีการตั้ง กลุ่มกระทำความผิดอย่างเป็นระบบนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารจัดการเว็บการพนันออนไลน์
อืม
นะครับซึ่งก็มีตำรวจบางท่านเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับ
เกี่ยวข้องในฐานะเป็นเจ้าของ
กลุ่ม อ่าก็ผู้บริหารจัดการพนันเว็บออนไลน์นะครับผู้บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์ก็คือคุณมีอำนาจสั่งการคุณก็อาจจะเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารเว็บนะฮะอะไรก็ตามนะครับผมขออนุญาตใช้คำกว้างๆว่าเขาเป็นผู้บริหารจัดการเว็บการพนันนี้นะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มบัญชีม้าและจัดหาบัญชีม้า
โอเค โอเค
นะครับกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับกับบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นี้นะครับ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่รับผลประโยชน์
โอเค
จากบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเว็บพนันนี้ซึ่งเจ้าที่ตำรวจแปดคนเนี่ยแต่ละคนก็เกี่ยวข้องไปแต่ละแต่ละ
สี่เป็นสี่กลุ่ม
พฤติการของตัวเองบางคนก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มหนึ่งบางคนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสองบางคนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสามบางคนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสี่
อืม
นะครับแต่ในแปดคนเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ที่ มีพยานหลักฐานนะครับ เพียงพอที่จะดำเนินการดำเนินคดีเขาได้นะครับจนนำไปสู่การออกหมายจับนะครับ
ไอ้แปดท่านเนี่ยก็คือนายตำรวจของสำนักงานของรองผบที่มีการออกหมายจับเมื่อคนคนเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
คืออย่างนี้นะครับผมต้องนำเรียนนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยที่เข้าไปทำการตรวจค้นเนี่ย เนื่องจากว่าทางชุดสืบสวนนะครับในคดีนี้นะครับสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับอ่าอย่างน้อยสองคนเนี่ยนะครับ ไป พักอาศัยนะครับหรือมีการไปทำกิจกรรมที่บ้านหลังดังกล่าว
อืม
โดยชุดสืบสวนเนี่ยไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าจะมีผู้บัญชาระดับสูงไปพักอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับอันนี้ยืนยันนะฮะแล้วก็ในการตรวจค้นเมื่อเช้านะครับหลังจากที่สามารถทำการตรวจค้นได้เนี่ยนะครับทางชุดสืบสวนก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคนที่บ้าน ที่มีหมายค้นไปนะครับ
คือบ้านรองผบ
เอางี้ฮะเพราะผมผมนำเรียนนะฮะเราไม่ทราบว่าเป็นบ้านท่านใดนะครับเพราะบ้านเนี่ยชื่อบ้านก็ไม่เป็นชื่อบุคคลอื่นนะครับแล้วก็เรามีพยานหลักฐานนะครับทางการสืบสวนเนี่ยพบว่า บ้านทั้งหมดที่ขอหมายค้นนะครับมีความเกี่ยวพันนะครับแล้วก็เป็นการขอหมายค้นเพื่อติดตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับและในที่สุดเนี่ยเจ้าที่ชุด ตรวจค้นเมื่อเช้าจุดดังกล่าวก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคนนะครับ
อืมไอไอชุดไอ บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยมีนายตำรวจที่เกี่ยวข้องแปดนายเนี่ยมีทะเบียนบ้านอยู่ในนั้นหรือหรือยังไงเข้าไปจับไปค้นบ้านรอง
ไม่ใช่ฮะไม่ไม่ใช่ ไม่ได้มีทะเบียนบ้านเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าเขาไปอยู่ที่นั่น
อ่า
นะครับเขาไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานอื่น นะครับที่เชื่อมโยง
อืม
นะครับจากการสืบสวนว่าเชื่อมโยงในการกระทำความผิด
หลักฐานอื่นที่ว่าคือเรื่องอะไร
ก็ขออนุญาตหลักฐานอื่นเนี่ยมันก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับแต่ว่ายืนยันได้แค่ว่าการตรวจค้นเมื่อเช้าเนี่ยเป็นการตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเป็นหลัก
เป็น อืม
และในการค้น บ้านจุดที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้นะครับก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
อืม
ก็เป็นการยืนยันว่าฝ่ายสืบสวนเนี่ยทำงานอยู่บนข้อมูลที่เป็นพื้นฐานความเป็นจริงนะครับสามารถ
อืม
จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับณบ้านที่เราขอหมายค้นได้ด้วย
แต่บ้านหลังที่เข้าตรวจค้นเนี่ยการตรวจค้นมันมีพยานหลักฐานอื่นที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟหรือไม่
อย่างนี้ฮะผมขอยืนยันอย่างนี้แล้วกันครับว่าปกติเนี่ยพอเราออกหมายจับผู้ต้องหาเราต้องมีการติดตามจับกุมผู้ต้องหา
อืม
นะครับเมื่อมีการติดตามจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องดูผู้ต้องหาเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่ใด
อืม
นะครับก็ไปขอ อนุมัติศาลท่านออกหมายค้นนะครับซึ่งในการออกหมายค้นเมื่อเช้าเนี่ย ในที่สุดจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน
อืม
นะครับก็คงเป็นที่ยุติว่าการขอหมายค้นครั้งนี้มีเหตุและผลแล้วก็สามารถดำเนินการตามหมายค้นได้ด้วยคือจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วยหนึ่งคน
เจ้าของบ้านมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ตอนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับตามทะเบียนบ้านก่อนนะครับตามหลักฐานเนี่ยเราคงต้องสืบต่อไปนะครับ
อ่า อืมเท่า
แต่ว่า ผู้ครอบครองผู้พักอาศัยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
แสดงว่าเจ้าของบ้านไม่ใช่รองผบ
เจ้าของบ้านที่เป็นชื่อตามทะเบียนนะฮะ ตอนนี้เท่าที่ผมทราบจากฝ่ายสืบสวนนะครับเป็นบุคคลอื่นนะฮะเป็นชื่อบุคคลอื่น
ไม่ใช่ของรองผบ
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่ส่วนที่มีการหมายจับจับกุมเนี่ยมีนายตำรวจยศอะไรบ้างพอบอกได้ไหม
นายตำรวจใช่ไหมครับก็มีตั้งแต่
อ่า
ชดชั้นยศสูงสุดตอนนี้ก็พลตำรวจตรีนะครับนะฮะแล้วก็มีพันตำรวจเอก
อืม ทั้งหมดห้านาย
ทั้งหมดแปดครับ
แปด
แปดนาย
จับได้กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ได้รับรายงานว่าจากหมายจับยี่สิบสามหมายเนี่ยติดตามจับกุมได้ ประมาณสิบห้าหมายแต่เดี๋ยวตัวเลขยังไม่แน่นอนแต่ขณะนี้ที่เข้ามาดูที่บกนห้าซึ่งเป็นสถานที่รับตัวผู้ต้องหาและทำการสอบสวน
อืม
ตามที่ท่านผู้บัญชาการนครบาลกำหนดไว้เนี่ยนะครับ มีนำมาส่งแล้วสี่คนนะครับ
สี่คนหรือสี่นายฮะ
สี่คนแล้วกันนะฮะ นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาครั้งนี้อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าที่ออกหมายจับยี่สิบสามหมายเนี่ย
สี่คน
ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนะครับสิบห้าคนบวกกับของเดิมสามก็เป็นสิบแปดคน
อืม อืม
มีเจ้าที่ตำรวจไปเกี่ยวข้องในครั้งนี้นะครับ
แปด
แปดนะครับ
ตอนนี้จับตำรวจไม่ได้เลยเหรอคะแปดนายเนี่ย
ย้อน
ก็น่าจะมีจับได้บ้างมั้งครับ
ได้หนึ่ง
อ่า
ได้หนึ่ง
อย่างน้อยก็คือหนึ่งคนที่บ้านที่ตรวจค้นที่วิภาวดีเมื่อเช้า
ย้อนกลับมาที่เรื่องของเส้นเงินเส้นเงินที่บอกว่าเข้าไปแตะตำรวจเนี่ยลักษณะทับไอ้รับผลประโยชน์เนี่ยจำนวนหลายบาทไหม
ก็ขออนุญาตอันนี้รายละเอียดต้องอยู่ในสำนวนนะครับนะฮะก็ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขอออกหมายจับผู้ต้องหาได้นะครับจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้
อ่า คนที่เป็นผู้บริหารจัดการเนี่ยยศพลตำรวจตรีหรือพันตำรวจเอก
ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ้ารายละเอียดตรงนี้ผมได้ตอบไปแล้วนะครับว่ามีกลุ่มกระทำความผิดเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มกว้างๆได้สี่กลุ่มแล้วก็ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจ นะครับที่ทาง สอบถามมาเนี่ยนะครับทางผู้สื่อข่าวสอบถามเนี่ยก็ยืนยันได้ว่าก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปแตะทั้งสี่กลุ่มนี้นะครับส่วนพฤติการท่านใดจะแตะกลุ่มใดนะก็ขอเป็นเรื่องรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนแล้วกัน
อ่า นานหรือยังที่เข้าไปแตะเรื่องสตังค์
ก็อย่างน้อยนะครับก็เกินกว่าสองเดือนนะครับเพราะว่าการพนัน ออนไลน์ที่เราจับนี่คือสองเดือนที่แล้วนะครับแล้วเราขยายผลมา
อืม
จากการจับกุมเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้วเราก็ขยายผลย้อนหลังไป
อืม
นะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะคะพอได้ตัวมาสอบสวนให้ประกันไหมคะหรือว่าส่งศาลเลย
แล้ว
อาการให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนี่ต้องสอบถามทางท่านผู้จัดการตำรวจนครบาลนะครับในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับว่าถ้าผู้ต้องหามีพฤติการที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน นะครับหรือมา วุ่นวายกับกระบวนการสอบสวนนะครับก็เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะนำเรียนศาลท่านถึงเหตุผล
สตังค์สตังค์ที่เข้ามาครั้งละเยอะไหมสองเดือนในช่วงสองเดือน
ก็ผมขออนุญาตขอให้มันอยู่ในรายละเอียดของสำนวนแล้วกันนะครับ
อืมมีเข้ามาทั้งแปดคนเลยที่ใช่ไหมฮะ
ก็เรียนแล้วครับว่าทั้งแปดคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนจึงนำไปสู่การออกหมายจับบางคนก็เกี่ยวทั้งสองกลุ่มบางคนก็เกี่ยวแค่กลุ่มเดียวนะครับ
หลังจากนี้จะมีการขยายผลเพิ่มเติมอีกไหมครับ ว่าจะสืบทอดไปยังไงบ้างกระบวนการ
คือในการขยายผลนะครับเราก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้หยุดดำเนินการนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีการจับกุมผู้ต้องหาจำนวนมาก นะครับ แล้วก็มี เรื่องที่พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องทำจำนวนมากนะครับก็ต้องดูท่านผู้บัญชานะครับ ว่าทางท่านผู้จัดการตำรวจนครบาลท่านจะ พิจารณาในเรื่องการบริหารสำนวนอย่างไรนะฮะ เราในฐานะเป็น หัวหน้าด้านปฏิบัติการ นะฮะศูนย์ พี ซี ที นะครับที่เป็นฝ่ายสืบสวนนะครับ ที่เราครั้งนี้เนี่ยเราได้ร่วมการปฏิบัตินะครับขอความร่วมมือกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับสอทนะครับแล้วก็ทาง ตำรวจปปปนะครับของบชกด้วยนะครับได้มีการประสานการปฏิบัติ
นี่นี่แค่เว็บเว็บเดียวใช่ไหมเท่าที่ตรวจสอบนะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ครับทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำทั้งหมดในครั้งที่จับกุมเมื่อวันที่ เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ
อ่า
มีเว็บที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดสิบสองเว็บ
สิบสองเว็บ
อ่าแต่ว่ามันมีชื่อเยอะอะฮะนะฮะก็ขออนุญาตว่าเป็นเว็บ การพนันในกลุ่มนี้ละกันนะครับ
สิบสองเว็บเนี่ยก็คือแปดนายตำรวจเกี่ยวข้องหมด
คืออย่างนี้ครับจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับเว็บไหนเว็บไหนเนี่ยมันพูดลำบากมันอยู่ในสำนวนนะครับเพราะว่าเส้นทางการเงินของการพนันออนไลน์มันก็จะพันกันไปหมดทั้งสิบสองเว็บนะฮะแต่สิบสองเว็บเนี่ยยืนยันได้ว่าผู้ทำความผิดเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ส่วนว่าเส้นเงินจะไปเกี่ยวพันกับเว็บไหนเนี่ยมันตอบอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
อ่า อืม อืม
นะแต่รู้ว่าเส้นทางเกี่ยวพันกับเงินที่มาจาก การพนันออนไลน์นะครับตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับนะจนถึงปลายทาง
อืม
นะครับ
สี่คนที่จับกุมได้วันนี้ให้การยังไงบ้างเป็นประโยชน์ไหมคะ
ผมยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยเมื่อกี้น้องบอกว่าให้ช่วยลงมา
อืม
พบผู้สื่อข่าวสักนิดนึงก็ นะฮะ
อืม แล้วการการที่
เท่านี้ก่อนดีไหมครบแล้วมั้ง
อ่า
ตอนนี้สถานะของรองรองผบค่ะ
อ่า
คือสถานะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เออผมเรียนอย่างนี้นะฮะในทางคดีเนี่ยเมื่อเช้าในการที่เราไปตรวจค้นนะครับ ผมสอบถามทางชุดสืบสวนแล้วนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ทราบว่า ผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยไปพักอาศัยอยู่ที่นั่น จนเขาไปตรวจค้นถึงได้เจอท่านตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปค้นเนี่ยค้นเพื่อจับผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะอันนี้ยืนยันและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วย
อืม
นะครับนะอันนี้คือเรื่องการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของตำรวจเท่านั้นเอง
อ่ะ อ่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแต่มองว่าการสืบสวนเนี่ยฮะตำรวจไม่มีข้อมูลเชียวหรือที่ว่าบ้านนั้นน่ะเป็นบ้านรองผบ
ก็ผมเพิ่งผมเรียนพี่ไปแล้วเนี่ยฮะ
อ่า
ก็ตอบไปแล้วนะครับ
อ่า เพราะ
ตอบไปแล้วฮะ
อืม
ประเด็นตอบไปแล้วยืนยันนะครับยืนยันนะครับว่า ตรวจค้นเพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแล้วก็บ้านเนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าตรวจค้นตามทะเบียนหลักฐานทั้งอย่าง
อืม
ก็ ไม่ใช่เป็นชื่อบุคคลอื่น
อืมตรงนี้เกรงว่ามันจะไปไม่เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวใช่ไหมการที่นำกำลังเข้าไปค้นบ้านรองผบตร
คือคืออย่างนี้นะฮะถ้าถ้ายังจะพูดว่านำกำลังเข้าไปค้นบ้านรองผบตรเนี่ยผมว่า
โดย
มันจะใช้คำพูดที่ ที่ไม่ถูกต้อง
อืม
เรา ในชุดสืบสวนจับกลุ่มนำกำลังเพื่อไปติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับโดยได้ขอหมายค้นอย่างถูกต้องตามกระบวนการ
อืม
นี่ต่างหากครับคือ wording ที่จะต้องไปพูด
อืม
นะครับเราค้นบ้าน
อืม
เพื่อติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้ครับ